ไม่หนัง ไม่หนัง หนัง
เครื่องบินลูก
ฮะ
เครื่องบินไง
คุณ หนัง
เครื่องบินไงลูก
ตำรวจ
จรวดโอ้ไหนไหนจรวด
คุณ
โอ้พูนบ่ อยู่ทางพูนบ่ลูก
ตำรวจ ตำรวจ
จรวด
เครื่องบิน
เครื่องบินใหญ่
ไปไหน เครื่องบินไหน
เครื่องบินใหญ่
เอาไปวัน
ไปเลย
เอาไปจากตำรวจ
อยากไปจรวด
ตัวไหนตัวด้วย
จรวดเลยลูก
ฮะ
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้
ปั่นขึ้นได้ไหม เอ้า
มาแล้วนะ พอมาแล้วนะ
อันนี้จับตรงนี้จับตรงนี้ จับตรงนี้ลูก สวัสดีครับ <laughs> ร้อนไหมลูก
มัน มา
จักรยานเหรอลูก ปั่นได้ไหม ระวังตกระวังตก
คุณอาบ้านด้วย
ทำไง เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวไปนู่นเลี้ยวไปนู่น
พ่อใส่ พ่อใส่
เบรกเบรกเบรกกำเบรกกำเบรกหน่อย กำเบรกด้วยลูกเออ เลี้ยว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 กำเบรกกำเบรกกำเบรก เบรกหน่อยเบรกเบรก ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ไปซ้ายซ้าย ไปเลยปั่นไปลูก ปั่นไปฝั่งนู้นเลยครับครับผม นั่นแหละเก่งมาก
เครื่องบิน
เครื่องบินไอพ่น ตกตกตก
ไปนะ
เฮ้ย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 ไปเลี้ยวไป
ไม่ไป
เดี๋ยวออก
ออกหลัง
ไปยัง ไปยัง
ฮะ
ไป
ไปไหน
ถนนนี่ลูก
ฮะ
เบรกเบรกเบรก จอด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  เอาลง ลง
ไม่ใช่หมวก
ปั่นมาปั่นแรงๆ
อะไร
อ่ะเขียนมาลูก ปั่นบนไหล ไปเลยไปตามถนนเลย เดี๋ยวพ่อใส่หมวกให้ใหม่ ไปลูก ไปทางไหน ไปทางพี่ ไหนลูก สีขา หางเครื่องบินเนี่ยลูก หางเครื่องบิน ครับ
หน้าบ้านในหนัง
ไหน
หน้าบ้านในหนัง
สะพาน
นะ
สะพานลูก
สะพาน สะพานไหน
สะพานไง
เห็นอะไร
ขึ้นได้ไหม อึดอึด
สะพานไหน
สะพาน
ไม่หลัง
เครื่องบินไงลูก บนฟ้าเนาะ
จังพี่
ตึม <laughs> ตกตกตก โอ้ยรอหน่อย เร็ว เฮลิคอปเตอร์ลูก
มาไม่ไป
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขวา ฟู เดี๋ยวกลับไปเลย <laughs> เข้าโค้งแรงจังเลยเนี่ย
อันนั้น ปวดขา ปวดขา ปวดขา
เข้าร่มก่อน มาเร็วมาพักเหนื่อยเร็ว เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยครับ
เครื่องบิน
เครื่องบินไง
ไป
ไปไหน
ไปดูที
ไหนไปดูเครื่องบินเหรอลูก เดี๋ยวให้พ่อพักเหนื่อยก่อน เห็นไหมเครื่องบินเยอะไหม
อยากไป อยากไป เราตอนบัด เลย
เดี๋ยวรอก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ผู้ไหน
สวัสดีครับใหม่
ผู้ไหน
สวัสดีครับอีกที
ผู้ไหน
นึง แม่ สวัสดีครับสวยๆทำมือเป็นดอกบัวก่อน สวยๆบ๊ายบายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย เตอร์ตี้ไปแล้วครับ
ผู้ไหน
<laughs> เอา